พี่กัดพูดถูก ไม่สนหรอกค่ะ ไม่ต้องมาว่าให้เราต้องเดือดเนื้อร้อนใจหรอก เราไม่เดือดหรอกไอคนที่ว่าแหละเดือด
คนก็ชอบ
<laughs> อิจฉา
ก็ดู
<laughs> อิจฉาครูดิ
หลายเราด่า
เดี๋ยวผมด่ามั้งเว้ย
ด่า
อิจฉาครูดิ
ปิวอ่ะ
ไหนเราลองด่าบ้าง
ผมด่าผมด่าไปว่ะ
อืมทำไมทำมันอย่างนี้
นิ่มนวลนิ่มนวล
นวล
สวัสดีค่ะ
เราชอบไอ้นี่อย่างเดียว
พูดแบบนี้เนี่ยเหรอ
พูดอีกก็ถูกอีก พูดอีกก็ถูกอีก
แล้วไม่ควรจะสุก
แม่ย่างตั้งนานแล้วยังไม่ยังไม่เป็นไรเลยตามชั้นเนี่ย
นั่นก็สุกแล้ว กินผักมั่งกินแต่กินแต่หมูก็หมึก
ทำแห้ง
กินผักมั่งกินแต่หมูก็หมึก
ทำแห้งวันนี้นะ
ผักก็กินมั่งน่ะผักแม่หน้าหน้าหน้าวางไปกับมัง
ไอ้ว่องเหรอ
ได้สิ
นี่ไง
เจ๊กินผักด้วยนะเราอ่ะ
เจ๊อ่ะ
เขาขอโทษนะเดี๋ยวไม่กินหมูให้เรา เจ๊กินหมูให้ผมอยู่
เจ๊
เดี๋ยวตักแต่ผัก
เออใช่
ผักล้วน
เจ๊เจ๊ทำหน้ามึงล่อผักเลย
เยอะเลย ทีนี้ผักใบเขียวเลย เยอะๆจะได้อ้วนๆหมุนไว้เดี๋ยวตรุษจีนจะได้หลบบนวุ่นเลยเรา จีนนี่หลบบนวุ่นเลย
นี่บรรยากาศเป็นไง
ลุงป้อมกินผักก็ดี
แล้วจะตรุษจีนด้วย
ลดหุ่นไง ป้อมไม่กินผักป้อมกิน หมูอ่ะ
เนี่ย
เขากินผักอยู่ค่ะ ดูตอนกินผักอะคะเห็นแต่ตอนกินหมูอ่ะ
ยอด แม่ครอบ
เดี๋ยวจรากาเดี๋ยวก่อน
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวงานหน้าเดี๋ยวก่อน
จ้า ไม่มีอะไรปนเลย แล้วที่มาพูดถูก
เอาเข็มแทงเวลาเราบอกว่า
ว่าไปเถอะอยากว่าว่าไปเถอะ เดี๋ยวนี้เราสมองรับได้แล้วไงไม่ไหม้เรารับไม่ได้นะไม่ไหม้อะใครมาว่าแม่งกูตายจะเป็นเดือดเป็นแค่จะตายจะช็อกเดี๋ยวนี้มึงด่ากูโดน
เดี๋ยวมาส่งไปเทาอีก
ถ้ามึงด่ากูเมื่อไหร่มึงโดนนั่นแหละ
มามาส่งไปเทาอีก
ชอบ
เอฟซีก็ส่งไปเทามา
ถ้าคนเราเห็นมีแต่ละคนที่ที่เขาเขียนว่า คนเราถ้ากล้าว่าจริงต้องกล้าใส่หน้าตัวเองดิบางทีใส่
รูปการ์ตูนมั่งรูปหมา
บ้างอะไรบ้างรูปหมาบ้าง
เป็นรูปหมาได้ชาติหมา
ไอ้แบลไอ้แบลดิไอ้แบลดิไอ้แบล
อืม
ให้พี่ว่องกินหมูสามชั้นเยอะ
ก็พี่ว่าจะย่างอยู่
ย่างอยู่จ้า
จะเจแย่งไปแล้ว
ๆอืม
ย่างมาอยู่เมื่อกี้
เฮ้ยนี่เมาหมูกระทะอาจจะพูดไม่พอขอโทษนะคะ
ครับผม
ตายแล้ว
ว่ากี่คนแล้วที่
พูดไม่พอขอโทษ
ที่เขาเข้ามาคอมเมนต์ไม่ดีอ่ะแล้วก็ถึงเวลาปุ๊บก็ส่งส่งมาหน้าไลฟ์ใหม่ทำไมหนูดูไลฟ์สดไม่ได้เลย ก็คู่มาบอกอ้าวแล้วตอนนั้นไปพูดอะไรไว้จ๊ะ ขอโทษค่ะไม่ทันแล้วจ้ะ
ก็โดนแล้วไงคะ
ใครไม่ด่าได้
ไม่ได้ดูได้สดนะคะ
ไม่เคยเอาแล้วมาการ
นี่ดีกว่ามีบางหน่อยเว้ยเฮีย ตามชั้น
ข้อที่ไหนล่ะ อ่า
มันต้องวุ้นเส้นที่ไหนมา เขาบอกว่า
คนให้ตุงอ่ะ เขาไม่เคยว่าเลย แต่คนไม่ให้อ่ะเสือก แค่เนี้ย จบ
อีกสองใบเทา
เอาไปสองใบเท่า
อืม
จริง
อ๋อเรายัง
อย่ามาเสื้อชีวิตกูเลยมึงไปที่อื่นเถอะไป อืม ใช่